เพิ่นเลยน่ะแม่แตง
จ้ะ ไอ้หมู มาส่งต้นไม้ให้แม่แม่นบ่
มาที่มาอยู่ที่ขึ้นสกลแล้ว อยู่อำเภอก็นาคู
นาคู
นาคู เป็นอาจารย์ อาจารย์อยู่สารคามคือเก่าล่ะ ลูกศิษย์มหาสารคาม แต่ว่าพี่น้องสารคาม เป็น
แม่น
เป็นเสี่ยวกับอาจารย์คำพันธ์ สารแสน สจ.คำพันธ์ สารแสน นี่เบิ่งไว้พี่น้อง เป็นเสี่ยวกับท่าน สจ.คำพันธ์ สารแสน อันท่าน สจ.คำพันธ์นั่นเห็นอยู่ประธานตุ้ย นี่เด้ เสี่ยวเพิ่นมาอยู่พี้ เห็นหน้ากันไว้
จ้ะ ต้นจักบาท ส่งมาส่งแม่
อันนี้ให้แบบถืกใจ สำหรับแม่นี่ 250 500 ไม่ขาย ถืกใจบ่แม่
แม่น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  จังซี่เลย
นั่นแหละ ยกโป้ให้เพิ่นว่า ส้มโอก็ถืกใจ เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดถืกใจผู้ปลูกเนาะเพิ่นสิมีความสุข
แม่น
ผู้เฮาขายให้ก็มีความสุข ให้นำมาส่ง ค่ารถก็บ่แพงดอก 500 เพิ่นว่า เพิ่นว่าสุดยอด เลยมานำฮอดบ้านครับ อยู่นาคูที่เขานั่นล่ะ
จ้า วันนี้ต้นจักบาท แนะนำให้ลูกค้าแหน่
ไว้สนใจก็คือเก่าล่ะพี่น้อง เคสเดียวกันนี่มีจัดให้อยู่ เหลือบ่หลาย ทักมาโลด 0810299938 คือบัดนี้หาไปใส่ขี้ไก่แล้ว มัน
ค่ะ พี่น้อง ส้มโอต้นละ 350 บาทค่ะ พี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อจ้า
ให้ใบตัวนี้
ลิ้นจี่
มันสิกินน้ำหลาย
จ้า
การส่งของ มันให้ใบก็มี แต่ว่าแต่งทรงไว้ถ่าเห็นบ่ ผมแต่งงามบ่
เอา เกษตรหมู หวัดดีพะแน่
เอา คือเนาะ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สุดยอดครับ
โอ้ย ครับ ถึกใจขนาดเลย